พร้อมเล่นแล้ว ทอยคนที่สอง หก ตาฉันแล้ว สาม ใช้การ์ดแบ่งเงิน ฮ่าฮ่า แปด ใช้การ์ดเปลี่ยนเป็นลบ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ สิบเอ็ด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตาฉันแล้ว สิบ Lucky Lucky หก สี่ ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง Lucky ห้า Lucky สี่ เจ็ด สิบ ฮ่าฮ่า Lucky ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky สิบเอ็ด Lucky ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดช่วยจ่าย สิบเอ็ด Lucky ตาฉันแล้ว ห้า ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky สี่ ใช้การ์ดช่วยจ่าย อย่าเอาเงินฉันไป Lucky สิบ หก ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดเพิ่มเงิน อย่าเอาเงินฉันไป ห้า สอง เก้า ฮ่าฮ่า ใช้การ์ดช่วยจ่าย <laughs> ตาฉันแล้ว เจ็ด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ใช้การ์ดช่วยจ่าย Lucky สอง
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ชนะแล้ว